สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมธนรัตน์วิศลางกูลในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ผมได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านผู้ว่าการวีริศอมรปานครับโดยในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการ rebranding องค์กรกนอ.ของเราครับโดยในคำถามแรกนะครับท่านผู้ว่าการครับ
ครับ
ทำไมครับกนอ.ถึงจะต้อง rebranding ครับ
ครับขอบคุณครับคุณธนรัตน์คือกนอ.เองเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับกำกับดูแล เกี่ยวกับเรื่องการสร้างพัฒนานิคมอุตสาหกรรมแล้วก็การบริหารงานนิคมอุตสาหกรรมเราอยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมมาปีนี้เป็นปีที่50แล้ว นะครับในการดำเนินงานของกนอ.เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านยุคผ่านสมัยแล้วก็ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมาโดยตลอดแล้วเราก็มีการจัดการที่ดีนะครับองค์กรของกนอ.ก็เลยมีความมั่นคงนะครับ ในสายตาของ stakeholders หรือผู้ที่มีความร่วมมือเกี่ยวข้องกับกนอ.ต่างๆเนี่ยกนอ.ถือเป็นหน่วยงานที่ ให้ความไว้วางใจได้นะครับใครที่มาติดต่อก็ได้รับคำตอบที่ดีเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดเป็นพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็ มีการ ช่วยทำงานดูแลสิ่งต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่ปัจจุบันเนี่ย ลักษณะของการทำงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจโดยเฉพาะเอกชนเนี่ย จะต้องเป็นไปในลักษณะที่มี dynamic สูงนะครับมีการที่จะต้องขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมีการเอาดิจิทัลเข้ามาใช้เข้ามาเกี่ยวนะฮะแล้วก็ การทำงานจะต้องเกี่ยวข้องกับต่างชาตินักลงทุนต่างชาติมากขึ้นจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาในระหว่างที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยเรามีการประสานงานกับหน่วยงานต่างชาติค่อนข้างมากเราก็พยายามจะเป็นหน่วยงานหลักในการดึงดูดนักลงทุนเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็น สิ่งที่ทำให้เห็นว่าเราเองในฐานะองค์กรเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวปรับภาพลักษณ์ให้ดูเหมาะสมกับลักษณะของการทำงานที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันการสร้างความน่าเชื่อถือที่ต้องมีมากขึ้นการสร้างภาพของความรวดเร็วความมีประสิทธิภาพความเป็น คนที่สามารถทำงานได้ในทุกสถานการณ์แล้วก็มีความสามารถในการประสานงานกับต่างประเทศอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสื่อตรงนี้ออกไปเนี่ยเราต้องเริ่มจากตัวของพวกเรากันก่อนนะครับบุคลากรของกนอ.ผู้บริหารของการนิคมนะครับ สิ่งที่สื่อออกไปจะต้องเป็นภาพทั้งองค์กรออกไปนี่เลยเป็นสาเหตุที่คิดว่าเราควรจะต้องถึงเวลาที่จะมานั่งปรับปรุงรูปลักษณ์ขององค์กรโลโก้ ชื่อหรือการสะท้อน ตัวตนขององค์กรออกไปในลักษณะไหนอย่างไรอันนี้เป็นสาเหตุที่ผู้บริหารกนอ.ตัดสินใจให้มีการศึกษาเรื่อง Rebrand ครับ